โบว์เมลดาอาเล็กคลั่งรักไม่พักเบรก เสิร์ฟซีนคู่ชมงานศิลปะ หวานยันเงา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มีอาการคลั่งรักยืนหนึ่งแบบสุดๆสำหรับพระเอกหนุ่ม อาเล็กธีรเดชและนางเอกสาวโบว์เมลดาสุศรีเพราะตั้งแต่เปิดตัวว่าคบหาดูใจกันนั้น ก็ปาโมเมนต์สวีทหวานมาให้แฟนๆได้วิดวิวกันตลอด ล่าสุดทั้งคู่ก็ตอกย้ำความคลั่งรัก ด้วยการควงแขนกันไปชมงานศิลปะ และไม่วายที่จะเสิร์ฟซีนหวานมาให้แฟนๆ ได้อิจฉาตาร้อนเผากัน โดยสาวโบได้เผยภาพเงาของทั้งคู่ลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับแปะอีโมจิต้นไม้แทนแคปชั่น ขณะที่ฝ่ายชายก็ไม่ยอมแพ้ โพสต์รูปจากงานศิลปะ แถมยังมีรูปคู่มองตากันทำเอาเห็นแล้วเขินหนักมากค่ะ ท่ามกลางแฟนๆ แห่คอมเมนต์แซวกันสนั่น เช่นที่มาของคำว่าฟินยันเงา หวานยันเงา ตะมุตะมิยันเงาเลยนะ แค่เงายังหวานเฉย แล้วคนโสดอยู่ไงอ่ะ ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร คุณตาคุณยายน่ารักจางเย้ย ไม่รู้จะสื่ออะไร แต่ฉันเขินไว้ก่อน เป็นต้น สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ